เก่งมากฮะ เออ นะฮะ ถูกแปดคนนะฮะ ถูกแปดคน ถูกและเร็ว เจมส์นะฮะ ไหนเจมส์อยู่ไหนครับอ่าเจมส์
คนไหนคะคนไหนเจมส์คะ
อ่า ให้รางวัลเลย
อ่าเชิญเลยค่ะ
ในฐานะแฟนคลับพี่ชัชชาติ
วันวันนี้เดินรางวัลวันนี้เดินรางวัลนะคะ
อ่า
ค่ะ
ถามก่อนถูกและเดา ถูก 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 ถูกรู้จริงหรือว่าเดาฮะ เก่งมากนะฮะ
เดาค่ะชัดเจนเป็นคนตรงค่ะเดาค่ะ
ทางนี้บอกว่าอาจารย์ถามเรื่องดาราได้ไหมคะ นะฮะ ถ้าเรื่องการเมืองหนูไม่รู้เรื่องเลยค่ะ นะฮะ อันนิดนึง
อาจารย์ต่ออาจารย์ต่อคะ
นิดนึงเนาะนิดนึงจ๋า
ค่ะ
แปลกใจคนที่ตอบได้อะค่ะ คือคนนครศรีธรรมราช
ก็ใช่ไง
ก็เดาไงแต่
ก็เขาเดาไง เขาดวงดี เขามากับไอ้ไข่
กกทมอยู่หัวโด่งยังไม่รู้เลยค่ะ
เอ้ยไม่รู้เลยคนที่เท่าไหร่ คุณกรมยังไม่รู้เลยคนที่เท่าไหร่นะ อ่า เออแต่
ไปต่อคำถามถัดไปนะคะ
โอเคครับ ข้อที่สอง ข้อใดไม่ใช่บทความทางวิชาการ เมื่อวานพูดแล้วนะ
บทความวิจารณ์หนังสือ บทความวิจารณ์ภาพยนตร์ บทความวิจัย บทความวิชาการครับ
เมื่อวานจำได้ไหม เมื่อวานจำได้ไหม บทความมีกี่ประเภท
อ่ะครบแล้ว
เก่งมากฮะ บทความวิจารณ์ภาพยนตร์เนาะไม่ใช่นะฮะ
มีคนมือลั่นนิดหน่อยนะคะ
อ่า นอกนั้นใช่หมดเลยนะ เมื่อวานที่เราได้บอกแล้วว่าหนึ่งมีบทความวิจารณ์หนังสือเขาเรียกปริทัศน์หนังสือ
ครับผม
นะฮะ แล้วก็บทความวิจัยเนาะ แล้วก็บทความวิชาการนะฮะ นะ บทความวิชาการ โอเคต่อ
อาจจะมีความต่างนิดนึงค่ะบทความทางวิชาการนะคะกับบทความวิชาการและบทความวิจัยอาจจะมีความตรงนี้นะคะ
อ่าอ่า อืม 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 อ่าใช่ไหม อ่า
ค่ะอาจารย์อาจารย์ชยศช่วยขยาย
ช่วย
อ๋อ
ความค่ะ
ขยายอ่ะ
ก็คือบทความทางวิชาการก็คือบทความที่มันตีพิมพ์เผยแพร่ที่ให้ความรู้ทางด้านวิชาการใช่ไหมครับ เรามีบทความวิจัยกับบทความวิชาการใช่ไหมครับที่ต้องผ่านเพียร์เนาะแต่ปริทัศน์หนังสือคือผู้แต่งที่ไปเมื่อวานเราคุยกันเนาะที่อ่า
เชิญมาเลยค่ะ
มีคำบาลีนะปาลีกทัศน์นะเนาะ
อ่า
นะครับก็คือเป็น
ปาริแปลว่าอะไร
ปาลีแปลว่า
รอบอ่ารู้รอบ
รอบทัศน์แปลว่ามองมองแบบ
เก็บรอบๆเก่งมากนะฮะ
รอบๆครับผมขอบคุณครับ
อันนี้ยกตัวอย่าง อันนี้คือบทความวิชาการที่ผมรีวิวบทที่สองนะ นี่งานวิจัยที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อวานจำได้ไหมฮะ ทั้งระดับประถม ประถม มัธยมต้น มัธยมปลายของศิลปากร ไอ้ตัวนี้เป็น แป๊บหนึ่งนะฮะ อาจารย์สัญญาลบของผมทิ้งแล้วเหรอ ดีมาก อ่ะ ส่วนไอ้ตัวนี้เป็นบทความวิจัย เป็น อาร์ หนึ่ง เป็น ขอโทษ เป็น ดี หนึ่ง นะ อันนี้คือ R อันนี้คือ R นะ ผมได้ ไม่ใช่ R เลย อันนี้คือสรุปจากบทที่สองมา นะฮะ ว่า เฮ้ย การจัดการเรียนรู้โดยใช้กิจกรรมเป็นฐานของเทคโนโลยีเนี่ย มี มีลักษณะอย่างไร นะ เป็นยังไงบ้าง หลังจากนั้นผมก็มาให้สร้างเป็นโมเดล แล้วก็ให้ผู้เชี่ยวชาญ อันนี้เห็นไหม นี่คือการชื่อเรื่องเดียวกัน แต่ตีพิมพ์อะไรครับ สองบทความละนะ เห็นไหม บทความที่หนึ่งคือ literature อย่างเดียวเลยนะ เป็นบทความวิชาการนะ ส่วนในตัวนี้เป็นบทความวิจัยนะ ซึ่งเป็น อาร์ หนึ่ง กับ ดี หนึ่ง นะฮะอันนี้ยกตัวอย่างก็ได้โมเดลออกมานะตัวนี้ก็จะได้เป็นโมเดล นะฮะเนี่ย อาร์ หนึ่ง กับ ดี หนึ่ง ได้แค่โมเดลนะฮะโมเดลผ่านผู้เชี่ยวชาญ นะออกมานะฮะเป็นแค่นี้พอว่ามีองค์ประกอบอะไรบ้าง นะฮะนี่แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญ อะไรครับ เอ่อประเมินความเหมาะสมยังไงบ้างก็สรุปออกมานะฮะ นี่ยกตัวอย่างนะว่าองค์ประกอบของโมเดลเป็นอย่างไรมีขั้นตอนอย่างไรแต่ตรงนี้ก็จะเป็นแค่บทความวิชาการก็จะได้แค่ขั้นตอนการสอน ที่เราสังเคราะห์มาแต่ยังไม่ผ่านผู้เชี่ยวชาญนะเป็นบทความนะที่เราเอามานะฮะเดี๋ยวก็จะส่งให้ดูตัวอย่างเนาะ โอเคนะครับ ต่อเลยครับถูกและเร็ว อ่าเจมอีกแล้วนะฮะวันนี้เจมมาแรงนะฮะ
เดี๋ยวเราสะสมแต้มไปก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวใครได้มากที่สุดสามอันดับแรกนะคะเราค่อยแจกรางวัลอีกที
เออ ครับ ข้อที่สามบทความวิชาการภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไร
Academic Article Review Article Research Article หรือ Book Review ครับ
เก่งมากครับนะบทความวิชาการก็คือ academic article นะฮะเก่งมากครับ book review เนี่ยคือปริยัติหนังสือ
ใช่ครับ
review article คือ research article ก็คือบท
Research Article บทความวิจัย
อ่านะฮะนี่ก็เห็นเนาะโอเคครับ มาแล้วนะฮะวินัยมาแล้วนะฮะพอรอนี่อะไรนะ
พิษณุโลกไหมครับ
อ๋อพิษณุโลกอีกแล้วเมื่อวานผมก็ถามแล้วนะตายแล้วลืมตลอดเลยนะฮะอุศนีนี่ใครฮะอุศนีอยู่ไหนฮะ อ๋อนางอยู่สำนักใหญ่แล้วนางไม่ยอมเผยตัวเองแล้วนางก็เล่นแบบเป็นทีมแล้วก็ลอกกันตอบ เนี่ยนางอยู่ข้างหลังนางลอกกันนั่นแหละเออบอกกันอีกคนนึงก็กดๆใหญ่เลยนะฮะ
แสดงว่าเน็ตใครเร็วสุดคนนั้นจะได้เนาะ เมาส์อีกแล้ว
นางอยากได้กระเป๋าหลุยอยากได้กระเป๋าหลุยต้องการแนะนำ
ต้องการนำเสนอ
และวิพากษ์หนังสือควรเขียนเป็นบทความอะไรอ่าฮะต้องการนำเสนอและวิพากษ์หนังสือเป็นบทความอะไรครับ
Academic Article Review Article Research Article หรือ Book Review ครับ
นี่อยู่ที่ความเร็วแล้วแหละ เมื่อกี้แอบเฉลยไปแล้ว
เก่งมากฮะแต่เราคุณยังมือลั่นอยู่ตรงที่ว่าเราบอกแล้วว่าถ้าต้องการแนะนำหนังสือวิพากษ์หนังสือ
ครับผม ครับผม เราก็ต้องเป็น Book Review นะครับ ปริทัศน์หนังสือคือ
อ่า
ปริแปลว่า
เรา <laughs> ก็คือแนะนำหนังสือเรื่องนี้ดียังไงนะมีข้อไหนที่นำไปใช้ได้อะไรประมาณนั้นเนาะที่เมื่อวานอาจารย์มาเรียนพูดให้ฟังแล้วเนาะ
ครับผม
โอเคครับถูกและเร็วครับเจมยังมาที่หนึ่งเหมือนเดิมนะฮะเจมเน็ตแรงนะฮะเมื่อคืนไม่ได้ดูคลิปอะไรมากนะฮะ อ่า โอเคข้อที่ห้าครับการประเมินหลักสูตรกลุ่มสาระภาษาไทยโรงเรียนจุดๆเป็นบทความวิชาการประเภทใด เป็นบทความทางวิชาการประเภทใดครับการประเมินหลักสูตร
อ่า article อ่า academic article review article research article หรือ book review นะครับ
ประเมินหลักสูตรนะฮะ ประเมินหลักสูตร คล้ายๆประเมินโครงการนะครับ เก่งมากครับ เป็น research article ก็คือวิจัยนะ วิจัยนะฮะ
อาจารย์อาจารย์สงสัยทำไมอาจารย์ตอบอ่ามีมีสิบเอ็ดคนที่ไปตอบ academic article ถ้าเป็น academic เนี่ยสมมุติถ้าเป็นผมผมจะเขียนเนาะผมอาจจะต้องใช้คำว่าแนวทางการประเมินดีไหมอ่าเพราะฉะนั้นถ้ามันประเมินมันเหมือนว่าเราเราทำไหมใช่ไหมครับคิดว่าคิดว่าอย่างนั้นเนาะ
เออ คือถ้าเป็นการการประเมินหลักสูตรหรือแนวทางการประเมินหลักสูตรหรือว่ารูปแบบการประเมินหลักสูตรในศตวรรษที่สิบเอ็ดหรือก็รูปแบบการประเมินหลักสูตรที่ครอบคลุมอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้บอกว่าใช้กลุ่มตัวอย่างอะไร
อ่า ครับ ใช่
มันจะเป็นบทความวิชาการเป็นแนวคิดอย่างเดียวยังไม่ลงทำวิจัย
ครับ ครับ
แต่ถ้ามีบอกว่าเฮ้ยประเมินหลักสูตรประเมินอะไรอะกลุ่มสาระโรงเรียนไหนอันนี้เท่ากับว่าเราได้ทำวิจัยไปแล้วนะฮะนั่นจึงเป็น
ครับผม
research article นะฮะโอเคนะครับไม่เป็นไรครับผิดเป็นครู
ครับ ครับ
นะที่เหลือที่นั่งอยู่เคยเป็นครูมาก่อนนะฮะอ่าโอเคนะฮะเก่งมากครับเจมส์ยังที่หนึ่งตามด้วยวินัยนะครับแล้วก็พารีใช่ไหมฮะมาที่สองแล้วก็นันแล้วก็เสาวลักษณ์ลีลาบุตรนะฮะต่อมาข้อที่หกครับอะไรเป็นแม่ปลาช่อนครับ
ปลาดุกหนุ่มปลาช่อนแก่ค้างคาวไก่แก่ครับ
คำตอบไร้สาระนี่ตอบได้ดีนะฮะแต่มีสาระนี่เงียบเลยนะฮะแต่ไร้สาระมีเสียงนิดนึงโอ
ดูสนใจดูมีการถกเถียงกันเล็กน้อย
้
บางบางคนตอบไปแล้วเพิ่งรู้นะครับ
อ่านะฮะมีมีมีปลาช่อนแก่ก็มีนะ เฮ้ยไก่แก่นะฮะไก่แก่เป็นแม่ปลาช่อนนะฮะเออโอ้ย
รีบ รีบกลัวไม่ทัน
รับมุกไม่ทันแหมสนุกสนุกบ้าง
ครับถ้าถ้าถ้าปลาช่อนแก่ต้องไปหาหมอผู้มีปรัชญานะครับก็จะมีได้นะ
นะฮะ โอเคอ่ะเจมยังอยู่นะฮะเจมไม่โดนหลอกวินัยก็ยังอยู่นะฮะแต่คนอื่นตกหมดสาวเห็นไหมบอกแล้วสาวเนี่ยเรื่องไร้สาระนางมานะฮะ
เราเราได้คะแนนแบบหัวเราะเยาะเพื่อนด้วยนะ
เอออ่ะโอเคต่อมานะครับข้อที่เจ็ดครับการอภิปรายผลเป็นบทความทางวิชาการประเภทใดครับมีการอภิปรายผลขอโทษนะ
อ่า Academic Article Review Article Research Article หรือ Book Review ครับ
มีการอภิปรายผลครับต้องเป็นบทความแบบไหนนะเออ
สีฟ้าค่ะ สีฟ้ายังไม่ได้ตอบเลย
อะไรเนี่ยมาหลอกเพื่อนเหรอ
หลอก
มาหลอกเพื่อนอีกอ่ะอุ้ยนางแบบได้คะแนนน้อยหลอกเพื่อนให้รู้ให้หมดเลยนะฮะนางน่ากลัวมาก
แล้วเพื่อนก็มือลั่นตามหรือเปล่า เดี๋ยวดูกันค่ะนั่นมีเพื่อนมีเพื่อนมือลั่นตามด้วย
เก่งมาก มีการเมื่อวานใช่ไหมเมื่อวานบทความวิจัยทั้งหมดเลยเนาะ
ใช่ครับ
จะต้องมีการอภิปรายผลนะฮะ
ครับเมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานอาจารย์ท่านไหนพูดเรื่องการอภิปรายผลครับอ้าวเงียบ
เมื่อวานวิทยากรท่านไหนครับพูดเรื่องอภิปรายผล
ไม่ได้เพราะว่ามองตาลายไปหมด
พูดทุกคน
เพราะว่าว่าเราแย่งกันพูด
เออนะแต่หลักๆคือท่านอาจารย์
นะครับสรุปอาจารย์มาเรียม
อาจารย์มาเรียนหลักๆเนาะอภิปรายผลต้องมีกี่ส่วนนะเก่งมากหนึ่ง
ครับ
ผลผลผล
หนึ่งผลที่เกิดขึ
ผลก่อนผลก่อนนะครับ
้นไอ้จับตีเชียหนึ่งผลการวิจัยที่เกิดขึ้นที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นเป็นยังไงผลที่วิจัยสอง
อาจเป็นเพราะว่า
ความคิดเห็นของใคร
ของตัวเอง
อ่าเก่งมากข้อค้นพบของผู้วิจัยและสาม
สอดคล้องกับงานวิจัย
เก่งมากสอดคล้องกับอะไรก่อน
งานวิจัย
ไอ้อะไรก่อน
แนวคิด
หลักการแนวคิดทฤษฎีของใครและสอดคล้องงานวิจัยใครอุ้ยจับตีเลยพวกเราเนี่ยเป็นปลาเป็นอะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรปลาทองวะเนี่ย เออสมาอ๋อเป็นไก่แก่ <laughs> นั่งอยู่เป็นเป็นไก่แก่ ชอบเธออ่ะชอบเธออ่ะโอเคครับข้อต่อไปถูกและเร็วครับ เจมยังที่หนึ่งอยู่นะฮะตามด้วยวินัยแล้วก็สาวก็อุมาพรนะฮะ อ่าแล้วก็พารีนะครับ โอเคครับข้อที่แปดครับ ห้องเรียนกับด้านทักษะการเรียนรู้จากยี่สิบเอ็ดเป็นบทความวิชาการประเภทใดครับ แค่นี้พอจบเลยชื่อแค่นี้เออเป็นอะไร
Academic Article Research Article Review Article หรือ Book Review ครับ อาจารย์ตอบเหมือนขี้เกียจเปลี่ยน choice นะครับ
ใช่
ครับผม
พี่เกียรติพิมพ์เปลี่ยนคำถาม เร่งทำเพราะอาจารย์เอกว่าขอด่วนอาจารย์เอกเร่ง เก่งมากครับทีนี้
อ่าโอเค
อ่าส่วนมากถ้าเป็นพวกวิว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 ทั้งหลายมันจะขึ้นต้นด้วยปริทัศน์เนาะอาจารย์อัจฉริยศใช่ไหม
ใช่ ครับ
ปริทัศน์ปริทัศน์หนังสืออะไรนะ
อ่าพวกรีวิวใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ
จะขึ้นบทความจะเป็นบทความที่ขึ้นต้นปริทัศน์หนังสือวิจัยปริทัศน์นู่นปริทัศน์นี่หรือว่าบทความปริทัศน์นะฮะเป็นต้นเลยก็จะมีคำว่าบทความปริทัศน์หรือปริทัศน์ได้เลยหรือว่าวิพากษ์
ครับ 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 ครับ
นะฮะแต่ถ้าชื่ออย่างนี้เห็นไหมครับ ทุกท่านครับก็จะเป็นว่า บทความวิชาการ
ครับ
นะบทความวิชาการนะฮะเก่งมากครับถูกและเร็ว ยังคงเดิมนะฮะ ข้อที่เก้าน่าจะเปลี่ยนคำถามแล้วเนาะหากต้องการวิธีการประเมินผลงานสร้างสรรค์ของนักเรียนต้องศึกษาเอกสารใด อยากจะรู้ว่าเอ้ยประเมินผลงานนักเรียนเนี่ย
งานวิจัย งานวิจัยเกี่ยวกับการประเมินผลงาน บทความวิชาการเกี่ยวกับหลักสูตร งานวิจัยเกี่ยวกับสื่อการสอน บทความวิชาการเกี่ยวกับการประเมินผลงานสร้างสรรค์ครับ
อ่าถ้าต้องการวิธีการประเมินผลงานสร้างสรรค์ของนักเรียนต้องศึกษาเอกสารแบบไหนครับ เพื่อจะมาอยู่ในกรอบแนวคิด นะแล้วก็ไว้อภิปรายผลด้วยเก่งมากครับสามารถ นะหนึ่งทั้งงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับการประเมินผลงาน
ครับ
เนาะแล้วก็บทความวิชาการเกี่ยวกับการประเมินผลงานสร้างสรรค์
ครับ
นะแล้วก็ไปศึกษาบทความเหล่านี้บทงานเหล่านี้ในบทความวิชาการในวารสารต่างๆได้นะฮะ
ครับผม
ใช่ก็อาจจะเป็นเล่มเนาะอาจารย์นะคะส่วนบทความก็ที่มีการเผยแพร่แล้วนะคะผ่านช่องทางต่างๆ
ใช่ ถูกต้อง ครับผม
ครับคิดอะไรไม่ออกตอบยาวๆไว้ก่อนจะชนะนะครับ
ที่เท่าที่แอบดูมานะคะในการออกข้อสอบ
ข้อสอบยาวๆตอบไว้ก่อนดีมากนะฮะ อ่ายังคงเดิมเหมือนเดิมตอนนี้คงไม่มีใครแข่งแล้วเนาะเพราะคะแนนนำมาก
เพื่อนเริ่มถอดใจแล้วเว้ย
เพื่อเริ่มถอดใจแล้วนะฮะ โอเคครับข้อต่อมาครับข้อใดไม่ใช่ประโยชน์ของการอ่านบทความวิชาการครับไม่ใช่ประโยชน์
ก็ความรู้ใหม่ๆนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องลองผิดลองถูก ได้เลื่อนตำแหน่งเร็วขึ้น นำมาปรับปรุงพัฒนางาน ไม่ใช่นะครับ
จริงๆทุกอย่างใช่หมดนะเนี่ย แต่โลกสวยไง ต้องเอาโลกสวยนะฮะ
ครับ ไม่ใช่ประโยชน์โดยตรงเนาะ
อ่า ต้องโลกสวยบอกแล้วไง นะ เราทำเออ นะ ที่เหลือนี่นะฮะ ต้องลองตอบแบบโลกสวยนิดนึง
ตอบแบบนางงาม
อ่า ตอบแบบนางงามนะฮะ
เป็นประโยชน์เพื่อทางด้านวิชาการ
เออ ต้องอย่างนั้นไปเลยนะฮะ โอเคครับ แล้วก็เช่นกันนะฮะ เราไม่ต้องลองผิดลองถูกนี่สำคัญมาก บางทีมีงานวิจัยมาบอกแล้ว เอ้ย วิธีนี้สอนดีนะ ให้เด็กเกิดตรงนี้ตรงนี้นะ คุณใช้ไปเลยนะฮะ อันนี้เป็นต้นเนาะ โอเคครับ ถูกได้เร็ว ยังคงเดิมอยู่นะ ไม่มีใครล้มได้นะฮะ ข้อที่สิบเอ็ดครับ ข้อใดไม่ใช่แหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือในการสืบค้นบทความทางวิชาการ ไม่ใช่แหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือนะคือพูด
ไทยลิสต์นะครับวารสารทางวิชาการไทโจหรือเว็บไซต์ทั้งหมดครับไม่ใช่นะครับ
เมื่อวานเหมือนเราพูดไปบ้างแล้ว
ครับผม
อ่า แล้ววันนี้อาจารย์สาสุดาก็มาพูดอีก
ครับ
นะฮะเก่งมากครับ ข้อนี้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะ แต่ว่าไทยลิสนี่มีหนึ่งท่านน่าจะมือลั่นสายตาไม่ค่อยดีนะ สายตาไม่ค่อยดีนะฮะ หรืออาจจะเป็นแบบว่าท่านสมัยโบราณ
ชอบวันอาทิตย์สีแดงครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ คืออย่างนี้บางท่านเนี่ยคือไม่ได้ว่านะ จบมานาน แล้วยังไม่รู้จักไทยลิส
อ่าใช่ค่ะอาจารย์ช่วยแนะนำไทยลิสคือ
เพราะไทยลิสเพิ่งมี ไทยลิสเพิ่งมีตอนผมเรียนปริญญาเอก
โอ
สมัยก่อนเรียนป้ริญญาโทเนี่ยผมต้องนั่งเรือด่วนคลองแสนแสบมาปริ้นงาน full text ที่มสวประสานมิตร
ครับ
แล้วก็ใส่แท็กซี่ฟุนปริ้น full text เลยนะ ตามชั้นมสว แล้วนั่งแท็กซี่กลับไปที่นครปฐม
ครับ
นี่คือสมัยโบราณเลยนะฮะ
ครับ
แต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้ว รู้จักไทยลิสกันเนาะทุกคน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนท่านที่หนึ่งเชื่อมั่นมือลั่นนะฮะ ดังนั้นเขาชอบวันอาทิตย์สีแดงนะฮะ
ครับผม
โอเคครับ ถูกได้เร็ว เยี่ยมมากฮะ โอเคครับ และข้อสุดท้าย เลขาสวทคนต่อไปคือใคร คนต่อไปคือใคร
ขออนุญาตไม่อ่านชื่อ
เลขาสวทคนต่อไปคือใคร ตายแล้วข้างหลังดูใหญ่เลย ข้างหลังดูใหญ่เลย แล้วก็ตอบแล้วก็เดินกลับไปแล้ว ฉันรู้แล้ว <laughs> เออ แล้วคนต่อไปคือใครฮะ อืม เก่งมากครับ ฉันไม่รู้ฉันนอนนานะฮะ ก็คือฉันไม่รู้ว่าคนต่อไปอ่ะ ถูกต้องไหม เออ ฉันนอนนา <laughs> แต่มีคนแบบว่าดาวว่าใจคุณทีหรือเปล่า มีทัพมีพัฒนาตั้งห้าคนน่ะ รู้ได้ยังไงอ่ะว่าคุณพัฒนาเนี่ยบอกแล้วไง ฉันไม่รู้ฉันนอนนานะฮะ
เอามีมี
สามอันดับแรกค่ะขอดูสามอันดับแรก
อาจารย์เกตทิพย์ใช่ไหม
เอามีจารย์เกตทิพย์ด้วย อาจารย์เกตทิพย์นี่ตอนที่แม่เขาท้อง แม่เขาชอบฟังนิยายเกตทิพย์
ไม่รู้คุย
อันนี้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 ไม่เกี่ยวกับผมนะครับ
ตายแล้วพี่ดาวไปเล่าวะเนี่ย พี่ดาวไปเล่าวะเนี่ย
ไม่แต่ว่าบันทึกวิดีโอไว้ทุกอย่างแล้ว
นิยายเกตทิพย์นะ ตอนนี้ยังมีอยู่ยังมีอยู่เอาโอเคดูเลยถูกนั้นเร็วแหมเรื่องนินทาชาวบ้านที่ชอบนะ
เรามาดูสามอันดับแรก
อาเชิญมาเลยฮะนะอ่ะพี่สาวมาเลยพี่สาวพี่สาวเปล่าชื่อสาวนะ
อ่าข้างหน้าครับ
อ่าพี่วินัยนะดรวินัยมาดรสาวมาและที่หนึ่งห้าลำดับนะ
จะขึ้น
อ่าพี่เจมส์ดรเจมมาครับและที่สี่ที่ห้าภาริแล้วก็สาวรักษ์ครับเชิญด้านหน้าเลยครับอ่าถ่ายรูปด้วยถ่ายรูปด้วย เรียงลำดับฮะเรียงลำดับหนึ่งสามสี่ห้า
ใช้กล้องนี้ อันนี้กล้องถ่าย ถ่ายวิดีโอหรือถ่ายรูป
อ่าไม่ไม่ไม่
อ่าใครถ่ายใครถ่ายกล้องให้ด้วย
นิดนึงนิดนึง
อ่ะอย่าบังกล้องอย่าบังกล้องหลบนิดนึง อันนี้อันนี้อันดับหนึ่งนะคะ
อันดับหนึ่งเลยเหรอ
ใช่ค่ะ อันนี้อันดับหนึ่งค่ะ
เจมส์ไงพี่เจมส์ไงพี่เจมส์ไง
พอดีเลยลูกสามคนครบแล้ว
อย่าเลยโอ้ยยังผ่อนไม่หมดเลย
มีมีมีอันดับสี่อันดับห้าไหมครับ
ยังผ่อนไม่หมดเลยความบัตรลูก
อ่าให้เลยครับ อ่า ขอบคุณครับอาจารย์
เก่งมาก
อยากได้กระเป๋าหลุยเดี๋ยวเรารอนะ
ช่วงบ่ายครับช่วงบ่าย
ยังผ่อนไม่หมดเลย
ไม่เป็นไรไปผ่อนต่อครับ
แถมกระเป๋าพร้อมพร้อมก่อน
อ่า